จะเป็นอย่างไรเมื่อน้ำที่คุณใช้ดื่มล้างหน้าและแปรงฟัน เป็นน้ำที่แช่มาจากศพเน่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคดีสุดสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจริงในจังหวัดปทุมธานีครับเมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆาตกรรมนะฮะแล้วเอาไปหมกเอาไว้บนแท้งน้ำของอพาร์ตเมนต์ครับเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเมื่อน้ำที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเริ่มมีกลิ่นเหม็นจนสุดท้ายมีคนไปเจอว่ามีศพถูกแช่เอาไว้บนแท้งน้ำบนชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ครับย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2551 เมื่อคนในหอพักย่านอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเริ่มเห็นความผิดแปลกของน้ำที่เขาใช้อุปโภคบริโภคอยู่ทุกโดยน้ำที่ใช้ดื่มเนี่ยเริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วก็มีสีที่ค่อนข้างแปลกออกมาจากก๊อกนะฮะลักษณะของสีเนี่ยเป็นสีขุ่นคล้ายกับเลือดผสมน้ำเหลืองโดยน้ำที่ใช้ดื่มใช้อาบอยู่ทุกวันเนี่ยเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นคล้ายกลิ่นศพนะครับและไม่ใช่แค่นั้นครับยังมีเศษเล็บเศษเส้นผมนะครับ ไหลมากับน้ำที่เปิดออกจากก๊อกอีกด้วยความสงสัยของคนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับจึงได้ขึ้นไปสำรวจบนแท้งน้ำขนาด 2,000 ลิตรที่อยู่บนชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ครับแต่สิ่งที่พบนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยถึงกับอาเจียนเมื่อพบศพหญิงสาววัย 26 ปีถูกฆ่าหมกอยู่ในแท้งน้ำครับลักษณะการแต่งกายของหญิงสาวนะครับสวมเสื้อสายเดี่ยวกางเกงลายพรางทหารขาสั้นครับมีบาดแผลตามร่างกายนะครับศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งและถูกฆ่ารัดคอยัดใส่เอาไว้ในถุงดำก่อนจะเอามายัดลงในแท้งน้ำครับตำรวจนะครับเร่งสืบสวนสอบสวนว่าศพภายในแท้งน้ำนั้นเป็นใครจนกระทั่งไปพบว่าศพดังกล่าวนะครับเป็นผู้เช่าห้อง 31 บนชั้น 4 ของอาคารแห่งนั้นนั่นเองครับโดยหญิงสาวผู้เสียชีวิตนะครับมีอาชีพเป็นสาวร้านคาราโอเกะ ในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขณะเดียวกันครับพันตำรวจเอกสุรศักดิ์ขุนณรงค์ซึ่งเป็นผู้กำกับสภ.คลองหลวงในขณะนั้นก็เร่งเรียกทีมมาประชุมเพื่อเร่งสืบสวนสอบสวนโดยด่วนเลยครับโดยตำรวจนะครับสามารถใช้เวลาแค่ 3 วันเท่านั้นครับในการติดตามตัวคนร้ายโดยคนร้ายผมจะขอใช้ชื่อสมมุติว่านายต่อนะครับนายต่อเป็นคนร้ายอายุวัย 25 ปีเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนกันครับซึ่งมีพยานยืนยันได้นะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายต่อเป็นคนบุคคลคนสุดท้ายที่เข้าไปในห้องพักกับผู้เสียชีวิตครับนายต่อเองนะครับก็จำนนด้วยหลักฐานทั้งหมดนะครับยอมเปิดปากรับสารภาพโดยนายต่อเล่าว่าในคืนเกิดเหตุนะครับเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยได้ติดต่อมาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยากได้ยาบ้าไปขาย จากนั้นเพื่อนก็ให้เบอร์กับผู้หญิงคนดังกล่าวมาซึ่งเป็นเบอร์ของผู้ตายนั่นเองนะฮะ ซึ่งหลังจากนั้นได้โทรศัพท์ไปหาและนัดพบกันในวันที่ 16 กรกฎาคมครับ นายต่อได้พาผู้ตายมาหลับนอนด้วยและเสพยาบ้ากันที่ห้องพัก กระทั่งเวลาประมาณตี 3นายต่อได้เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำแต่เมื่อนายต่อเดินกลับออกมาพบว่ายาบ้าหายไปประมาณ 20 เม็ด นายต่อจึงค้นตัวผู้ตายและพบว่ายาบ้าถูกซุกซ่อนเอาไว้ในกระเป๋า จึงเกิดความโมโหและตบตีผู้ตายไปหลายครั้ง จากนั้นก็ใช้เสื้อยืดสีขาวรัดคอผู้ตายจนแน่นิ่งไปครับ โดยคำพูดของนายต่อช่วงที่เขารับสารภาพนะครับ ได้พูดเอาไว้ว่า ตอนนั้นผมไม่คิดว่าจะตาย คิดว่าเขาแค่สลบไปเท่านั้น จึงปล่อยทิ้งไว้ในห้อง ส่วนผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่อำเภอวังน้อย แล้วย้อนกลับมาอีกครั้งในเวลา 1 ทุ่ม พบว่าหญิงสาวเสียชีวิตอยู่ในห้อง จึงไปซื้อถุงดำจากตลาดเพื่อนำมาใส่ศพ ก่อนจะแบกศพไปวางพาดไว้ปากถังน้ำ จากนั้นได้ดันศพลงไป เมื่อทิ้งศพจึงได้หลบหนีไปอยู่บ้านเพื่อนกระทั่งถูกจับกุมได้ แม้ว่าตำรวจจะสามารถคลี่คลายคดีดังกล่าวได้นะครับ แต่คนที่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ในตึกนั้นเนี่ยก็เล่นย้ายออกจากหอพักแทบทั้งหมดเลยครับ แม้ว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะเปลี่ยนแท้งน้ำโดยการเอาแท้งน้ำที่เกิดเหตุเนี่ยออกจากอพาร์ตเมนต์และเอาแท้งน้ำใหม่มาเปลี่ยนให้แล้ว แต่ก็ไม่มีใครอยากจะอยู่ในที่ที่มีคนตายอยู่ดีครับ เพราะทุกคนนะครับต่างขยะแขยงแล้วก็กลัววิญญาณกลัวเรื่องความเฮี้ยนของหญิงสาวที่เพิ่งจะถูกฆาตกรรมไปในช่วงนั้นครับ โดยข่าวนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ถูกมาดัดแปลงและสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อเรื่องว่าตายโหงครับ โดยภายในหนังเรื่องตายโหงเนี่ยจะแบ่งเป็นตอนๆ โดยตอนของข่าวนี้ก็ชื่อเรื่องว่าผีแทงน้ำครับ ซึ่งฉากจบของตอนผีแทงน้ำเนี่ยก็จบด้วยการที่ วิญญาณหญิงสาวที่เสียชีวิตนะครับเอาตัวของผู้ชายที่เป็นคนฆาตกรรมเนี่ยไปอยู่ด้วย ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวด้วยนะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเผื่อจะมีคลิปไหนในโอกาสหน้าเป็นคลิปสนุกๆอย่างนี้ท่านจะได้ไม่พลาดครับ ไว้เจอกันใหม่ในเป้อาบุซี่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ